สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ 23 สิงหาคม 2568 เป็นวันที่ดาวเสาร์เนี่ยเขาจะย้ายจากราศีมีนกลับไปที่ราศีกุมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีพฤษภ เดี๋ยวเรามาดูว่าดาวเสาร์ย้ายแล้วเนี่ยจะมีผลอะไร บ้างกับชาวราศีพฤษภนะคะ วันที่ 23 สิงหาคม 2568 ดาวเสาร์จะย้ายจากราศีมีนกลับไปที่ราศีกุมอีกครั้งหนึ่ง อยู่ที่ราศีกุมเนี่ย จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ 2569 ทีนี้ดาวเสาร์ของชาวราศีพฤษภเป็นเรื่องอะไร ดาวเสาร์ของชาวราศีพฤษภเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะมาอยู่ในกัมมะ มองนะว่า ตัวคุณน่ะ จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณทำอยู่นะ กลับมาอีกครั้งละมีโอกาสอีกครั้งหนึ่ง บางคนจะได้ทำในสิ่งที่คุณรักและฝัน ถ้าใคร อาจจะมีการต่อเติมก็ได้ว่าขยายในสิ่งที่คุณทำไหม ก่อนหน้านี้คุณทำอะไรอยู่คุณอาจจะ ทำแล้วมันมีผลดี คุณอาจจะมีการขยายสาขาออกไปก็ได้ หรือขยายก็เรียกว่าการผลิตของคุณเองอะเพิ่มขึ้นไหมต้องดูแต่คนนะ บางคนเนี่ยอาจจะได้คุณพ่อหรือเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่ รวมถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บุญกุศลที่คุณทำมาเนี่ยมาสนับสนุนตัวคุณมาส่งเสริมตัวคุณด้วย หรือจะฝากงานให้คุณเองก็ได้เหมือนกัน หรือบางคนเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ได้ ไปติดต่อในเรื่องของการเรียนและทำงานในต่างประเทศก็ได้ค่ะ บางคนได้มีการเซ็นสัญญากันเกิดขึ้น เราก็มาดูกัน ถือว่ากลับมาอีกครั้งกลับมาอยู่ที่ราศีกุมนี่ก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าอะไร ดาวเสาร์เนี่ยมาอยู่ในราศีกุม ดาวเจ้าเรือนราศีกุมคือดาวพระราหู แล้วก็มีพระราหูเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยคู่เนี้ย เขาเรียกว่าคู่มิตรใหญ่ คู่โชคลาภ แสดงว่าก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภนะ ก็เป็นเรื่องอะไรบ้าง อาจจะมีใครเข้ามา support คุณอะจะเป็นเรื่องอะไรอะบางคนอาจจะเป็นเรื่องของ ได้ connection ดีๆก็ได้ หรือมีสปอนเซอร์เข้ามาในเรื่องการงานคุณเองก็ได้เหมือนกันนะคะ แต่ลองไปปรับตามสถานการณ์ของทุกคนดูนะ แต่ทีนี้ก็บอกก่อนว่า ถ้ามีเข้ามาเนี่ย อาจจะได้ แตกต่างกันไปนะ มากน้อยเนี่ยไม่เหมือนกัน ก็อยู่ที่พื้นเดิมของแต่ละคนด้วยว่า ดาวเสาร์คุณเนี่ย ตำแหน่งดีไหม ดาวจรเนี่ยถือว่าดาวเสาร์ก็เป็นตำแหน่งที่ดี และรอบอายุคุณดาวเสาร์เนี่ยตำแหน่งดีหรือเปล่าเห็นไหมคะ เพราะแต่ละคนนะราศีพฤษภแต่ละท่านเนี่ยมันต้องแตกต่างกันแน่ในเรื่องของการที่จะมีคนเข้ามา support คุณ support มาก support น้อย หรือการ support ในเรื่องอะไรล่ะก็ว่ากันไปนะคะ มันจะต้องเกี่ยวข้องเรื่องการงานคุณ หรือเรื่องการเรียนก็ได้นะ เพราะว่ากัมมะจะหมายถึงเรื่องการเรียนการงานก็ได้ค่ะ ก็ให้ดูของแต่ละคนเนาะว่า เป็นเรื่องอะไรกัน แต่ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีในระยะเวลา 5-6 เดือนนี้นะคะ ก็ตามคลิปก็มีแค่นี้นะคะ ก่อนจะคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิป กดติดตาม กดแชร์ต่างๆ ก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีมีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ